ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาหาปลาครับพี่น้องลงทงคือเก่ากับทีมงานจอบบ้อนครับ เบิ่งบรรยากาศท้องไร่ท้องนากินข้าวทุ่งนาครับนึ่งข้าวเหนียวมาพร้อมกับตำบักหุ่งครับพี่น้องปุ่นนะบรรยากาศ คลองน้อยๆครับคลองบ่ใหญ่ นี่ครับทีมงานจอบบ้อนของเฮาครับมื้อนี้เอาแหมาสองด่างครับปุ่นนะ กำลัง เมียนครับเตรียมตัวจอบบ้อน ถ้าเบิ่งว่าสิคือบ่พี่น้องอันน่ะสิลงแล้วด่างหนึ่ง เอาเลยเอาทีมงาน เอ้ย จังไดจักแตกหน่อยแท้
ซ้ำตัวปลานี่นะเงาอะไรคือตัวปลาเลย
เอาอีกเอาอีกผู้หนึ่งเอา หนึ่งสองเอา โอ้ เขาทาอยู่ แต่ไปบ่ไกล นี่มันต้องข้างหน้านี่แม่นี่ทั้งพี่แม่นี่โอ้ หลุมลึกๆนี่แช่ไปก่อนแช่ไปก่อน
เจ้ามอดวันถูกเสียงมันอยู่หางนี่
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพูนนะ
อะไรนะเยีย
ไปครับนี่
โอ้โหมันดีว่ะ
เฮาก็เอา ม่องกันไว้ครับ นี่
ไม่น้ำใจ
ม่องกันไว้ เบิ่งครับ ทีมงานเฮา พูดนะครับ คือบ่น้อแซ่ไว้ก่อนก็ได้แซ่ไว้ก่อน เก็บผักบุ้งกินกับตำบักหุ่งเสิร์ช พูดครับ แม่ครัวเฮากำลัง ตำบักหุ่ง นี่ครับมาเบิ่งพอดี ตากล้องบาดเจ็บครับ <laughs> ตากล้อง เหยียบหอยหรือเหยียบแก้วบาดเจ็บครับ ส่งกลับ สายแพทย์ นี่ครับ เตรียมนะครับแม่บ้าน เตรียมตำบักหุ่ง สู่ทีมงาน รับประทาน ข้าวเพล พี่ครับ บักหุ่ง เอาปลาแดกโอ้โฆษณาให้อายบัวขาวแล้วเนี่ย นี่นะครับ น้ำปลาปรุงรสสำเร็จตราบัญชาเมฆครับนี่ผู้ใดสั่งได้เลยครับโฆษณาให้เพื่อนครับพี่น้อง นะ หมูย่างก็มีครับนี่หมูย่าง ซื้อหมูย่างมาถุงหนึ่งไว้กินกับส้มบักหุ่งครับ เอามาเบิ่งปลาก่อนพี่น้องเป็นจังไดน้อ คือบ่น้อนี่ ได้ไปแล้วชุดหนึ่งครับพี่น้อง อ้าวเป็นจังไดทีมงานคือบ่ ปลาขาวปลาซิวก็เอาขึ้นมา
โอ้ยมันก็หน่อยโพดไอ้ที่มันโดดมันบ่แม่นที่มันโดด
อันนี้มันดีจ้าดีจ้าดีอันนี้ละไป โอ้ย
สอง ครับพี่น้องครับนี่มาเบิ่งผลงานโอ้ จ่าทิพย์เอาโยนไกลๆ
ไปพี่น้องมาแล้ววันนี้
โยนโยนโยนมันของแท้ของแท้ นี่ครับของแท้
เอาเรื่องแล้วนี่
เอาจ่าหมดมาอีกแล้วเอามาทีมงานครับจอบบ้อน
เอาไปใส่คนเอาผ่า
เอ้ยแฮงบอลมันงงไงแฮมันของเลยไหมครับตัวนี้
เอาโยนมาก่อน
จะปวดหยาเรือมัน
โยน
ของเลย
โยนเลย
มันอ่อน แฮ
โอ้
แฮมบ่ยอมแฮมอ่อน
เอออยู่นั่นละ เอาแผนกเก็บ
แต่ว่าปวดหยาก็ไม่ละของ
ครับ นะ บรรยากาศหาอยู่หากินตามท้องทุ่งครับพี่น้อง
บุโร
ผมปล่อยปลาดุกถิ่มไปตัวหนึ่งกระสั่งหัวจะสิงจอมกระสั่งไงเนี่ยนะ
ปลารุดวะ
ปลาดุกแล้วหลุด ตัวแรกของบักบี
บอกพี่น้องท่านสปปลาวเลยนะ
พี่น้องทั้งสปป.แล้วเอามุดแล้วครับมุดแล้ว มุดแล้วครับเอาโซ่เนี่ย
ปล่อยหมาไปนี้ปล่อยสามแมง
เออ
แหเลยยังไปไหม
เอาเป็นไหนเป็นไหนคือบ่ โอ้ยจังไหนเอาแต่กระปู เป็นจังไหนทีมงาน
ปลาขาวเห็นตัวนี้
ไผ่ยังขึ้นอยู่ได้เนี่ย
ปลาขาวนอกแข็ง
โอ้ยยองพอ ซีตีนมันก็สิหมดแล้วล่ะปานนี้
มันสิได้ตรงกันหรอกว่า
ได้มองได้เหยียบมองได้เหยียบไล่ตีนบ่
อะไรตัวเนาะ
มันเบิดเลยละ ผักบุ้งก็มีได้พี่น้องผักบุ้งเด้อเก็บผักบุ้งเด้อ
เขาดึงผักบุ้งเล่าไปปลูกบ้านหรือว่าผักบุ้งนี่บ่ต้องเอาน้ำมาได้ผักบุ้ง
เดี๋ยวจะมาเบิ่งไหมพี่น้อง
มันบ่ขึ้นเจ้าเห็นบ่
ยัง เอามองคือออนแถบนี้ เอา จังไดอ่ะ คือบ่ มองบ่ตึงเลยเนี่ย
แม่นเอ้ย โอ้ยคือถึกแต่โตเจ็บแต่ว่า
เอา ปากกระแยงหน่อย
วังหันก็ถึกปะนิ่น
โอ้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 
อุ้ยของเก็บของไหมวะ
โอ้ย
เอออย่างอีกเนาะ
จมน้ำอยู่คนไปดูจมน้ำอยู่
ปากกระแยงปากกระแยง เอาหัวหน้า
ก็ถึกแต่โตเจ็บแต่ว่า
หัวหน้า
หมานแต่เนาะกับตัวเจ็บนี่
มองมันบ่ตึงเด้น่ะ ฮะ มองบ่ตึง
ใครเขาใส่มองตึงบ้าเปล่า
ช่างเดียวดิ ใส่แล้วจริง
เออ
ยังของไว้
โอ้โหหลุดอีกแล้ว
คุณว่า
ปลาใส่หม้อมันก็มีป่ะ
มันไปน้ำไหลป่ะ
นี่สินี่แหละครับมันก็ใส่อีกนี่บ้านมันเครื่องนี่ มันยาวนึกคุณมัน
เอา เบิ่งครับพี่น้อง สามจาอยู่นี่น่ะ
อุ้ยอีปู
เอา
ปวดอีปูเว้ย
อีปูก็ตกใจไปนี่เว้ย
มันหนีบแล้ว
พอแต่ปลาหน่อยเว้ย
มันปูบ่วะ
รุดแหเบิด
เห็นบ่
ปลาหน่อยเอาไปใส่ชมหง
บ่อยู่แล้วจังไง
โอ้โห
มัน
นี่
นี่
มองบ่อยู่เนาะ
ไป โซ่เนี่ยปลาหน่อยปลาซิวบ่
ว้าเก็บเก่งมาด้วยนั่นน่ะให้กูทุกเม็ดอยู่วะ
อันนี้ตัวหนึ่ง
ทุกเม็ดอยู่ซื้อเมาเราเบิด3 คัน
นี่
ได้กินเด้อ
ได้หมดดื้อไว้ทำนี่ว่านี่บ้านบ่
อุ้ยเบ็ดเลยนี่
บ้านในบ้านได้เจ้า
เออเดี๋ยวไอ้ว่าเลย
เบ็ด
โอ้มีแต่ไอ้ปูเต็มอยู่
บัวออกมาเดี๋ยวนี้
นี่ครับพี่น้องอีกทีมงานหนึ่ง ไล่อยู่ทั้งนี้ครับ ดักทั้งนี้อยู่ อีกทีมงานหนึ่งพี่น้อง กำลังไล่ให้มันเข่าตะขัด ครับ โอ้เสียดายปลาดุกเด้หักเงียงอย่างดีพี่น้องเอ้ยโตกำลังต้มแสบเลยครับ ตัวเหลืองๆเลย โอ้เป็นไดทีมงานมานบ่น้อ เอาไล่เบิ้งไล่เบิ้ง ปลาขาวติดบ่ พอสิได้ลาปลาขาวบ่มื้อแรงนี่ นี่ครับไล่ตีปลาแล้วก็ ยามเบิ้งครับพี่น้อง วิถีอีสานไทยบ้านเฮาแบบนี้แหละครับ ไหนยกโซ่เนี่ย ติดบ่ ปลายังใส่ล่ะ โอ้อีปู โอ้ยว่าแต่ปลาขาวเว้ยตึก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  ติดอีปูพี่น้องเอาไปใส่สมบังฮุง <laughs> มาเบิ่งผลงาน จาสิง โอ้ยได้ปลาขาวตัวเดียวตัวนี้ เอาใส่ไงอยู่ครับนี่แหละใส่ที่ต้องการ ปลดเลยกู้เลยเดี๋ยวค่อยปลดก็ได้ ไม่จิปลดมองเลย ปลดมองเลย นั่นละง่ายมองไหม มันมีอยู่แต่ป่ามันบ่ท่านแลนทิมไว้ก้อนก็ได้ คือจังใดแต่ ทั้งผุ่นเพิ่นลือกันได้เด้ ให้กินข้าวก่อนค่อยมาลือ ครับเดี๋ยวจังว่ากันไหมพี่น้องเดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อครับพี่น้องเด้อมาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
กูว่างเดี๋ยวขี้เดี๋ยวท่า
เอามาโอ้
ตัวนี้จะมา เอา
แผนกจีปลาเนาะ
ยกไปแม่ กูอยู่ทางเครื่องเนี่ย
ห่วย
เอา
เหนียวดีตัวนี่
เหนียว
ให้แล้วเอาให้แล้วเอาข้าวเหนียวให้เพิ่นแหน่ ปูตัวหนึ่งหมูสั้นหนึ่งเพิ่นน่ะ
ของมาบ่ ของทาก็จะมา
เจ้าของของงัว
เยี่ยม
มาครับกินข้าวทงหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาน้ำกัน ครับ โอ้นี่แหละครับ
ไม่เยอะหน่อย
ลูกอีสาน
ของแท้เลย
กินข้าวเหนียวสมบักฮุง
โหไหม
นี่แหละ พอดีข้าวเหนียวบ่ได้หนึ่งเด้อพี่น้องข้าวเหนียวหุง
เหนียวดี
<laughs> ข้าวเหนียวหุงครับ
มือสั่นเนี่ยนะ <laughs> มือสั่นเนี่ย
สั้นเหรอโอ้ปูนน่ะกินแซ่บกินนัวมันนะ
นี่มันเบาหวานป่ะ
ทั้งบนจีปูจีหอยครับ อ่ะ เสือ ก่อน เอ้าเดี๋ยวขออนุญาตกินเขากันพี่น้องจะครับ เฮามาเปลี่ยนวิถีเบิ่งครับพี่น้องในการสอนเอาปลาซิวกับกุ้งครับพี่น้องว่าสิหมานบ่หมานโอ้ยเต้นทวนๆพุ่นน่ะโอ้ยเต้นออกหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานเนาะได้มาเนาะเนี่ย ปลาขาวหน่อยปลาซิวกุ้ง ได้บ่ พอได้อ้วมื้อแรงนี่ ท่านบ่ล่ะ ได้อยู่บ่เทก่อนก็ได้ เอ้าทั้งพี่ก็งมแหอยู่ผู้เดียว ระวังระวังเด้อน่ะมอง ข้างนั่นแหละมองแก้วนั่นละ แก้วฮื้อเปลือกหอยพุ่นน่ะ พี่ครับเฮา จะให้เบิ่งใกล้ๆพี่น้องครับ พุ่นน่ะ พูนน่ะสู้ให้เบิ่งใกล้ๆ เดี๋ยวว่าบ่เห็นปลาครับพี่น้อง เอาตัวน้อยครับบัดนี้ตัวใหญ่ อยู่ในกระสังเลยป่ะ ก็เลยตัวน้อยไปอู้มือแรงนี่ครับใส่ผักขะแยงเดี๋ยวไปซื้อผักขะแยงตลาดนัด นะ เอาพ่อใหญ่สิงห์ พ่อใหญ่สิงห์ปลาหยังวะ ปลาซิวบ่ มีกุ้งบ่กุ้ง โอ้ได้กุ้งกับปลาซิวครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับ ทีมงานกำลังโกยใส่ถุง ทดลองเอามุงครับมุง สอนเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศท้องทุ่ง
เข้าไป ของข้าวอยู่หาวะ เหี้ยลืมเลย ขึ้นรถเลยมาเลย เกมมา พี่โทรหานะพี่ไปซื้อของกันแป๊บนึง
ห่วย ยังไม่ได้ไปโทรหาผู้สาวว่าทางนั้นว่าโอ้
เที่ยงอะก็ได้4 โมง ซื้อเมียมึงยังอยู่
เอาครับ ว่ากันไป
คืนนี้เนาะ ของเสียพันทีของซื้อกินเนาะ
เออ
หมดแรงเอ้ย
เอานี่แหละครับ วิธี หากินเฮาต้องปรับตามสภาพ
โควิดพี่น้องโควิด 2019
ยุคโควิด ยุคโควิด 2020
ทั้งหน่วยทั้งราชการแม่เด้อว่าบ่ไหวเด้อ
บ่ไหวแล้วครับบ่มีอยู่มีกินก็ต้องมาหากินแบบนี้แหละครับพี่น้อง
แจกได้กำลังพ้นน่ะเงินน่ะ
หากินแบบ วิถีอีสานบ้านเฮา ตามมีตามเกิด โอ้ยโยนหมาหน่อยตกน้ำบ่ น้ำผุ่นไหม นี่นะครับเฮา พูนทีมงานเฮาก็สอนไปเรื่อยๆแล้วครับ บ่ต้องย่างยาวหลายหรอกพ่อใหญ่เสียง ไปเด้อครับหามาเบิ่งโอ้ยตากล้องก็เหยียบแก้วพี่น้องเลย ตากล้องเหยียบแก้วเขา ลงน้ำบ่ได้ครับลงไปแล้วเหยียบแก้ว มาแล้วครับพี่น้องนี่โอ้ล่างมาทีมงานนี่มันขึ้นข้างหน้าเต็มเลยพ่อใหญ่เสียงนี่ ปลาซิวไหมนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตีโอบมาทางนี้ก็ได้นี่ เอามา พุ่นนะโอ้โอ้เต้นดาวๆเลยพุ่นนะ มันข้างล่างมันจุดินบ่ เอาไหลมานี่ขึ้นฟังทั้งนี้ แต่มันสิส้นมอง นี่ครับ เราต้องปรับเปลี่ยน ตามบรรยากาศ ตามไม้ อุ้ยหลุด เอานี่ขึ้นมองเงาะน้อยๆนี่ขึ้นมองเงาะนี่ เอาขึ้นมองเงาะนี่มันสิอยู่มองเงาะเนี่ย แท่งเขาเงาะแท่งเขาเงาะให้มันตัวใหญ่มันติดตะคัดเองละ นี่นะครับอ้าวโอ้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 ยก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 ครับยกยกติดไม้ได้นะยก ยกออกจากไม้ ฮะ ก้อนหิน เอายกขึ้นสูงๆเนี่ย ตอมขึ้นตอมขึ้น ได้หลายบ่บังนี่ โอ้ยนี่แหละครับยกโควิดพี่น้องต้องหาอยู่หากินแบบนี้แหละครับ บ่มีดอกโควิดครับคันอยู่แบบนี้ ลงทงลงทาอยู่บ้านก็เปลืองค่าไฟครับ ใส่แต่ไฟใส่แต่พัดลมใส่แต่แอร์ครับเปลืองค่าไฟครับต้องมาหาอยู่หากิน <coughs> โอ้ยติดตัวใหญ่อยู่ตัวน่ะปลาขาวหน่อย เออซาวซาวซาวออกดิเขย่าเขย่าให้ขี้ดินมันออกนั่นละ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลงเฮาก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันกินกันครับพี่น้อง เอาต้อมคืนต้อมคืน เขย่าเขย่าเอาขี้ดินออก นี่นะครับคล้องโอ้ย ติดหลายบ่รอบนี้ โอ้เติบหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง เขย่าเขย่าเอาขี้ดินออก เออคุละคุกคุละคุก หอบเลย นี่นะครับเอาปลาซิวไปอุ เอาหมดแหละครับพี่น้องปลาน้อยปลาใหญ่ ได้ตัวใดก็เอาตัวนั้นครับ ได้ตัวใหญ่ก็เอาตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็มีอีกทีมงานหนึ่งลงแหทั้งพุ่น นี่พาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นสอนนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบัตร เก็บของเมื่อบ้านนะครับพี่น้องจังสิ ให้เบิ่งว่าได้ปลาหลายบ่ได้หลายครับ นี่นะครับ สอน3เทือครับพี่น้องได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ่งตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ